ค่ะ ตอนนี้ก็พบกับน้องแป้งเชียงตุงนะคะ คือวันนี้แต่งตัวมาในแนวคลาสสิกอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็จะได้เห็นอีกหนึ่งมุมมองในช่องของน้องแป้งเชียงตุงเนาะ ก็ตอนนี้เนี่ยคือแต่งตัวเป็นชุดแบบเหมือนพื้นๆนะคะ แบบสไตล์ในแบบเหมือนย้อนยุคอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เรามีผ้าถุงที่แบบว่าให้ทุกคนทายว่ามีอายุกี่ปีแล้วนะคะ ซึ่งผ้าถุงเนี่ยก็ แบบว่ามันเป็นของโบราณนะคะ ก็ให้ทายในเวลาประมาณ 5 วิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 วิแล้วนะคะ ทายถูกไหมคะ ก็นี่มีอายุประมาณเท่าไหร่นะคะพี่ใจหลง
ประมาณ 90
90 ต่อ 100 นี่ได้เนาะ ก็เป็นแบบลักษณะแบบเป็นของโบราณแท้ๆเลยนะเจ้า แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวน้องแป้งจะใส่ให้ทุกคนได้รับชมเนาะ ก็คือวันนี้เราจะขอถ่ายเป็นคลิปสั้นๆให้ทุกคนได้ดูด้วย ที่บ้านเก่าหลังนี้นะคะ ที่เราจะมาถ่ายทำเป็นซีรีส์ แล้วก็จะออกมาเป็นในแนว MV เพลงใต้คืนหรือว่าอะไรกับครีมเพื่อนนะคะ ก็มารอติดตามชมนะคะ ว่าแต่ละคนจะแต่งออกมาในเป็นในแนวสไตล์แบบไหนนะคะ
ไปสินะ
โอเค
กินปุ๊บปุ๊บผมฟองหมด
คุณแม่คุณครูคนอีกของเราก็มาจ้า
ไหนล่ะพูด
ให้ทุกคนดูก่อน ดูทุกคนกันเลยคือแบบเตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรโอ้คุณแม่ทำไมสวยสวยจัง
ลอยๆอ่ะ
แต่ว่ามันแก็บนิดนึงนะไปเทิงๆนิดนึง
โอ้ไปทั้ง
อ่ะพี่จะลง
ใส่ลอยๆอ่ะมันเป็น
ไปลอยๆมันใจใส่ลอยๆได้
อย่าใส่ได้นะใส่
มันสิ
โอ้นี่มันสีก็ไม่นางแล้วเหรออันนี้ก็สีน้ำน้ำเหรอ
โอเคได้มาไกลอันนั้นน่ะยังไง
จำนอง
ในอันติดตั้งหลังการนั่นเนี่ยใจกับเต้ได้
อันนี้ได้ตึกนั่นใช่
อ๋อมันใจก็ ก้าวเขาเออโซโคคนจ้านี่เป็นก้าวเขาเออ
ที่ในตึกนั่นน่ะ
เยอะมันเปลี่ยนถุงเว้ย
อืม
คุณแม่เราแต่งเสร็จแล้วนะจ๊ะ
อืม
แอบถ่ายแล้วสวัสดีค่ะ
มาสายกว่าคนอื่น สวัสดีค่ะ สวยเสมอเลยนะคะ วันนี้เขามีไข่มุกแล้วก็มีเมื่อกี้ก็มีเพชรมีพลอยด้วยนะ
ไม่คัดอันนี้เต็มยัง
เป็นคำเต
คำเต้โอ้
อ๋อนี่เป็นคำ
โล
โอ้คำอี
เต้
เหรอขอดูหน่อยทองของแท้เลยเหรอ
ไม่คัดไม่ละ อันนี้ของแท้
อ๋อหมดก่อนนะเนาะ
โอโล
อ๋อเป็นเมียน
โอโลคำเต้กันนี่แม่
อ๋อ
ไม่ใส่จานแล้วพี่
ลายเยอะลายเยอะมันใส่กันแล้วมั้ยฮะ
ใส่จาน ใส่จาน
สบายสบาย
เออเจ๋อเจ๋อ
เมื่อก่อนเขาปักอันนี้
อืม
อ๋อเหรอ
นี่จ้ะเนาะ
สวยสวยสวย
ที่เฮิรนก็มีอ่ะ
มีเลยนะ
มีเยอะนะ
อ๋อเป็นท้องเต้เนาะ
ใส่จานเลย
บรรยากาศตอนนี้หิว กินไหม
อืม
อ่ะอันนี้ก็เต็มแล้ว
ว่าปิดแล้ว
ระหว่างรอคุณแม่คุณครูคำอีกของเราเราก็กินไปก่อน
ต้องกินก่อนค่ะ
บ้างเนาะหนุ่ม
อร่อยอร่อย
เนาะแฟนไปไหนแล้ว
แฟนทำงาน
เอาแฟนทำงาน
ให้เมียเที่ยวไม่ใช่
<laughs> อะไรนะคะ
แผนทำงานค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ดีใจมากๆเลยตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นเหรอเดี๋ยวไปช่วยกันที่นู่น
ค่ะ โอ้ยโอ้ยพี่ก็พี่
เออกิน
พี่ได้
<laughs> ตกใจ
เดี๋ยวพอตุงดูดแล้วทำไง
กูขมิ้นอันนี้น่าจะเล็กกว่านะ
โอ้ยกันก็
พี่ก็มีแต่
อันนี้มันเดี๋ยวเสียงชัดเลย
อันนี้จะเล็กกว่านะอันนี้อ่ะ
น้ำไม่เดี๋ยวเสียงละ
อ๋อไม่เขาเปลี่ยนกันเนาะ การทำด้วยนี่
ใส่แล้วนี่ผ้าถุงที่
โอ้ถ้านั่นบอกกันดีเตงมาเลย
เมื่อกี้ที่เราบอกนั่นแหละ
ขายยอดเดี๋ยวเตะจ้องเลย
ต้องมีเข็มขัดด้วยนะไม่งั้นมันจะหลุดโละ
นะ
มันจะหลุดโละอ่ะ 1 2 3 4 5เหมือนกันเลย
นี่ได้ใส่ก็
อันนี้โคสวยคนเดียว
เหรอ เธอคุณแม่แล้ว
แต่ว่าทำไมไงล่ะคุณยังไม่
แต่ว่าทางหน้า
เฮ้ยยังไม่มีลูก
เอาเหรอยังไม่มีลูกเหรอ
เมียเป็นอะไรไหมเนี่ยโอชั่นอาชีพจังตรง
เอ็งเนี่ยบอก
ไล เอง
เอ็งเนี่ยยังไม่ส่ง
ในวุฒิส่งเองในวุฒิส่งก่อนเนาะ
ข้าป้าหรือจะคงดูในน้ำตี
อะไร
ဟုတ်လား
เอาแต่ว่าป้ากินน้ำซอมมา
อันนี้เอาไว้ตั้งไหนกะ ไปหน่อย
โอ้ทำให้มันน้องบ่าวเองเพิ่งก็เลยเลี้ยงข้าง
ปี มัน ปีมันต้อง ไป
ก็อันนี้เป็น
สามคนได้ของเขาไม่รู้
นี่มัน ขายห่างคำ
สามคน
แน่ใจแน่ใจ
ตัวยกนะ
เฮ้ยมันเป็นแล้ว
เชี่ยห้างอะไรเชี่ยห้าง ในเขียนบทล่ะ เชี่ยห้าง
คุณฟองเลยเนาะ โอ้โห เปลี่ยนจ้าเราก็จะเปลี่ยนเป็นของเก่านะคะ นี่ใส่อันนี้จ้าใส่ดูได้ปะเนี่ย
นี่ก็ที่ไหน
อะไรวะเนี่ย
ดูพ่อแล้วน่าจะ
เออน่าจะได้
อุ้ยสวยขนาดคืออะไร
สวยใช่ปะ เอ้ย
นี่ไง
อ๋อไม่ดังอันนี้
นี่เจ๊ว่าไหม
ดูหูมันเนี่ยอันนึงแต่
ไม่ได้ใส่
โอ้โหมานั่ง
อืม
ไม่ได้ใส่ต่างหูมา
ได้ละ ตอนนี้นะคะที่สถานที่ที่เราจะถ่ายนั้นก็คือเป็น บ้านหลายไข่นะคะก็เป็นข้างๆบ้านน้องหอมหนุ่มเนาะก็ตอนนี้เนี่ยเตรียมตัวกันอยู่ที่บ้านน้องหอมหนุ่มเนาะก็ส่วนน้องแป้งก็ เสร็จก่อนเพื่อนก็มาเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้รับชมกันเนาะเดี๋ยวคือเราจะถ่ายเป็นเพลง MV สงกรานต์นะคะทุกคนก็รอติดตามด้วยซึ่ง เขาเรียกว่าผู้กำกับแล้วก็กำราก็เป็นเราผู้กำกับก็เราแล้วก็ตัวแสดงก็คือเรากันทั้งนั้นนะคะก็ เป็นกันเองกันทั้งนั้นเลยเนาะคุณแม่คุณครูคำอีกของเรามาแล้วจ้า นี่ฉากแรกเนี่ยเราจะเป็นอะไรนะ ก็เป็น ทำขนมสงกรานต์ก่อนนะโอ้โหคุณแม่ที่ไหนคะเนี่ยเดินมาสวยจังเลยตอนนี้เราเป็นคุณแม่กันหมดเลยนะคะเราไปดูอุปกรณ์ที่เราใช้กันดีกว่า ไปค่ะขึ้นก่อนเลยเจ้าโอ้น้ำอ้อย โอ้ใส่ผ้าถุงเหมือนกันหมดเลยนะคะเรา ตืดตืดตืดนี่ โอ้บ้านคุณแม่บ้านคุณแม่นี่มีอายุกี่ปีแล้วนะ เฮ้ยในมีหลายหลายปีแล้วไหนไหน มัวเนาะ อ๋อบ้านเก่าของคำอีพี่คำอีน้องใหม่เขาอีกที่หนึ่งเนี่ยเนาะ
เราต้องถามน้อง
นี่ ถามเขาดูเนาะ เออดูเราเอาอันนี้เอามาอีกนะคะก็อันนี้เอาคนจากอะไรนะที่ร้านพี่ใจหลวงมาหมดเลย <laughs> จะแบบอะไรอะแต่งสวยแต่งหน้าอย่างเนี่ยของเก่านี่ อุ้ย พระเอกของเรามาแล้วจ้าใจเหล่าเปิ้งเร็วๆหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะคะ คนที่สองใครเดินมาเอ่ย นะคะเราก็จะทำจุดตรงนี้เลย แต่นี่เขาเล่นหมักอันนั้นก็เล่นที่ไตโฮมนี่ตาดีกันเนาะหมักนิ่มนั่นเนอะ
เออ
นี่บอกว่านี่ก็ไรเนี่ย
เนาะมันโฮมดีกันนะ
เออ
เนาะเล่นที่นี่ก็ไรเนี่ยตามมา
อ๋อหลุดจากฉากนั้นเลยนี่เนาะ
มา เจ้าเนาะไป อุปกรณ์ที่เราจะใส่
คนเท่าก็ล้อเข้าจอมานี่
เจ้าคนเท่านี้ก็น้อง คนเราก็พี่ไม้แล้วก็อีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะ
หอมฟอง
น้องหอมฟองไม่ใช่
นี่
ใช่เหรอ ชื่อหอมพองเหรอ
ตอนนิน
เอาเหรอ
นี่นินไปเลย
นี่เนียนไปเลย ค่ะมา แมวตองมาฮือแล้ว
มันใครรักสิ่งนี้ มีแพ้บ่อันนี้
ของบอกว่า ตรงนั้น อีกที่ตรงกันนั่นมาทางเดียว
ทำไมชุดแบบดูแบบเรียบหรูแล้วก็แบบมัน สบายตามากเลยอะเนาะ
ไม่นะ ฮะ
ใครจะเป็นคนทำคะคุณแม่
ไปอินกัน
อีกหนึ่งอ่ะ
ไปอินกัน
โอเค
อันนี้เลยห่อไว้นะนี่หนึ่งห่อสองห่อไว้ใจมันโดดสุมไพ่เผาเงี้ยเนาะ
<laughs>
กับเจ็ดได้ก็
เขาเจ็ดมากันเนาะเขาออกมาเจ็ดมาก็
ตักเลียดกันเลย
สองก็สุก็นาออกแล้ว
มาช่วยอะไรเนี่ย
เผากัน
อันนี้นี่ต้องเอาฉากห่อจ้องเนาะอันนี้เอาไว้ห่ออันนั้นนะห่อหรอ
มีน้ำน้ำ
เอาก่อนก็ นั่งอะไรกันนี่
กินได้เลยนั่น
ว้าวมือขึ้นแน่ ขึ้นกันเลยล่ะ มือต้องกันทั้งนอก
อ้าว
มือนะ แล้ว ทำอะไรอ่ะ
ต่อไป
ลีฮักซะใส่ชุดที่ไหนใส่ชุดอันไหนเลยแบบเข้าแบบฉากเนี่ยลีฮักซะนะเอ้ยเราก็อยู่อยากอยู่ฉากเนี่ยเธอถือกล้องให้หน่อย มันเขาซะนะ
อุ้ย
เต้ทีนี้กองถ่ายกันไง
คลาสสิกบ้างมา
โนฮังลีนะ กันเนาะอยากอยู่ฉากนี้แกล้งมาทำ
อุ้ยสุดสวยมากเลย
ฮังลีก็ เนาะสวยใช่ไหม อันนี้ติบันเฮ็ดนางให้คำค่ะนี่
ใส่เอาติดหนังให้กับค่ะ
โอ้ยน่า
เดี๋ยวขานี่ลำปิดปีอะนะ
ลำพิษปีจริงๆเขาถ่ายอะไรนะนี่
มืด
อ้าว ลำไป
เอาเหรอ ลูก <laughs> กี่เดือนเดียว ฉากนี้สวย ฉากนี้ก็จะเป็นในห้องครัวที่บ้านหอมหนุ่มบ้านนี้กี่ปีแล้วนะ
ถึงเย้าเจ้ากลมหัว
หัวเหรอ
ที่เมื่อปีเขามีเขาอยู่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ ทางนี้เนาะ
เธอขาดพระเอก
โอ้ใช่แล้วเข้าไปเลยข้ามตองข้ามตองแล้วไม่สุกนะข้ามตองนี่นะ
เอาไว้
ต้องข้ามกลับใช่ไหม
ตั้งสองอันนี้เหรอวะ
ขับกลับเหรอ
เอ้ยไม่ใช่
เล่นมุกอะไร
กำเลยเดี๋ยวตันนะ
โอ้ใช่เนาะกำลังมาจีบสาวก็ได้ประเทศจีนนี่เมื่อก่อนนะ
จีบสาวตั้งแต่มันเอาตั้งแต่เอาจักรยานเข้ามาแล้ว
โอ้น้องหอมหนุ่มได้หมดเลยฉากอันหลายช็อตเลย
ผู้กำกับเลยเนี่ยเธอ
อ๋อ ผู้กำกับอ่ะ
เอ้ย
อุ้ย
น้องหอมหนุ่มกลายเป็นผู้กำกับไปแล้วนะคะ ตอนนี้โอ้อันนี้เป็นอันเปิ้ลเอาปลาของใจทั้งหนึ่ง
เจอทายางขานี่มันที่ ที่ขาม
อ๋อตัวอย่างขานั่นน่ะเนาะน้องที่ได้ซักเขาก็มีอยู่ในคนเขาอะ
เจโนสเข้ากับมี
น้องของเขามีหมดแล้วเนาะ
เธอจะลุกไปไหน
อ๋อ
ต่อไฟ
โอ้ให้สาวจะลุกไม่ไล่เลยนะโอ้ เดี๋ยวเป็นลมนะเดี๋ยวนางอุเปนเป็นลมนะ
ให้เก่ง
แล้วแป้งอะ
งงนะเออ
อะไรตาหลับหมดแล้วค่ะ ไป
เอ๊ะ
อันนี้นี่จอยกันเฮ็ดแล้วนะไหนมาเขาสลับกันถ่ายมา
เอามาวันนี้เป็นอะไรช่วยช่วยทำก่อนมามัดเลยนะ
เราเตรียมฉากไว้ก่อนกันนั่นน่ะเนาะ
อ๋อเหรออันนี้แค่เตรียมเหรอยังไม่ถ่ายใช่ไหม
เออ
ฮะ
อันนี้แล้วนะเนาะ
นี่เราไปตองแหละ มีเหรอ มีอยู่
อันใหม่เขานั่นเนาะ
เออหนูไม่
ผมไม่แล้วมีไม่รถแล้วเหรอ
ไม่เอาลูกมาไม่ได้
อันนี้ก็ยาวเนาะ
อ้าวถ่าย
อะไรของเขาเข้ามา วันนี้น้องหนุ่มเป็นตั้ง
ไปเอาใหม่มานี่
มัดไว้วางไว้ที่ไหนกันเนาะมัดก็วางวางวางไว้กันเนาะมัดอยู่ตรง นั้นนะ
คาดคาด
เดี๋ยวนะมันนี่มันโดดอยู่ตั้งเนี้ยถ่ายมาตรงนี้กันเนอะ
เออเนาะ
อันนี้เป็นที่ไปตัดเขาฉากของหน้าทำเกี่ยวกับเจ้านะ
เนาะก็ถ่ายไว้เยอะเนี่ยตะเร็ว
ถ่ายไว้ยังอ่ะมาไกน้องเขาถ่ายก็ซุ่มมาวันเนาะ
เออดูได้แคบใจหน่อยได้
จะนะเขาว่าจะลงเอาจะนะก็เยอะ
เอาแคบไว้ไปเส้นลง
เขาว่าเอาเป็นช็อต
คือมันเป็นธรรมชาติอีกนึง
เอามาอีกค่ะ
เอามาอีกค่ะข้างหลัง
แล้วก็ไก่เตรียมดิกใส่ตั้งไปเหรอ
เอาเป็นใจนะนั่งเป็น MV
เออเป็น MV ไงตีเสียงอันที่เขาบ้านนั่นนะ
เนี่ยนะ
เป็นเอานะ
เอาก็แบบ
แต่ที่ห้อง
ใส่
เออ
ไปว่าเขาซอยตุ้ง
เขา ตัดเสียงนั่นออกมาเอาสับใส่เอา
ไรนะ
ใส่ยังไงแค่รู้
เพลงมันมาเนี่ย10 ล้านเอาโทรศัพท์ถ่ายอ่ะ เพลงกลุ่มหนึ่ง10 ล้าน
ได้แต่เธอต้องจับไว้ก็พอแล้วเออ
ทำอะไรนั่น
ใส่ผ้าสวยอะไรแล้ว
ทำนั่นนะทำ
โอ้นี่ก็มัด
โอ้สวยว่ะ
ไปว่าจะยัง
แล้วแล้ว
ว่าอันนี้กองไก่กับพี่
แล้ว
กองเนี่ย
โอเคนะ
มันเป็น
ตื่นว่าไงทุกคน
เอ้าเก็บแล้ว
อันนี้เบื้องหลังใช่ไหม
อันนี้เบื้องหลังค่ะหนึ่งช็อตได้ไปแล้วก็ทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะ
ใช่ไหมเดี๋ยวนี้อีสปริง
อ๋อนี่เก็บแล้วนะ
แกก็พอเอามาขึ้นนะมันในแหละแต่ก็อันนี้เอาเบื้องหลังแกเอาเบื้องหลังแกเนี่ย
เอาเบื้องหลังไม่เก็บภาพไง
เออเก็บภาพเบื้องหลังเองใช่ไหมภาพนิ่ง
ก็ด้านหลังนะ
อะไรวะหันหน้ากูก็วะหันหน้ากูก็วะให้หันว่าพอง
สเลิงสเลิง
เสลิงเสลิงหันหน้า
ออกมาเลย
เออน้องใหม่นี่กันหน่อยกันก็หน่อย
นั่งเรียบร้อยพับเพียบหน่อย
ไปเลยหนึ่งสองสามยิ้มเลยยิ้มเลยหนึ่งสองสามพี่เจ๊ใส่
ขึ้นลูกอ่ะดิ
อันนี้คือแอปแล้วแอปแล้ว
ไม่อ่ะทำหนุ่มจุกไก่อะไรมันแบบมามุมกลางๆอะไรวะ
อันนี้คือแอปคือแอป
แล้ว
acting
ได้ไหม
ได้ได้ได้
แบบวะ
ตองไง
เออแต่ว่าทิชชู่เนี่ยมันใครอะไรพัดเจ็ดอ่ะ
เอาอะใน
เมื่อพันเจ็ดไม่เนี่ย
เออเห็นแกเอาพัดเจ็ดเห็นมันดีทางดีเลยมันเหมือน
เป็นธรรมชาติดีนะ
เออพัดเจ็ดธรรมชาติเนี่ยเออ
เอาไม่
ใหม่มันหนัก
เจอเนาะ
ได้นะ
เป็นฮันโน่แบบเป็นฮันจะขาวอยู่เลยอะ ฮันจะขาวดีอยู่แต่ว่า
แป้งตาหน้าตาหน้าเปิดตาอยู่เลยเนาะ ทานน้ำจริงเขาได้
เอาวุ้ยก็เลยเอาแป้งธนาคาร
ธนาคารก็เดี๋ยวกับมวยลงไป
เอาวุ้ยได้เนี่ยเขาแบบว่าใส่ในมือไปไหม
เกาหลีฮักอยู่
แต่อันมันเป็นนี่ด้วยเนาะแบบว่า
เซอร์วิส
เขาแบบว่าให้กล้า เออผักนี่ยอก็เขาบอกว่าถอดแล้วเนาะ
มันไปตองเขาสีไว้นี่แหละจะตองใหญ่
แก้มของเธอไม่พอแก้มของแก้มโต๊ะฉันก็ต้องไปเติม
อ๋อเย่
เอาส่งซี่ก็ได้ส่งซี่ก็ได้ให้เกม
มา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 เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
ไปให้แกงก้างแกงเป้
โอ้ย เอาโลมีที่แกงทางกันนะเหลือที่แกงเอาหนาแบบว่ามันเตะกันเดี๋ยวเหรอ
ตัวขายดีตังค์น่ะ
เอาที่เอาฉากมานะเอาเหมือนเขาส่งซี่ก็นะเอาฉากมาได้ก่อกำกับเขา
ใครที่เป็นคนถ่าย
ฮะ
ใครที่เป็นคนถ่าย
ที่ถ่ายอ่ะ
ก็หลกเขาจ้องไป ตั้งกล้องอะไร
เนี่ยหอมหนุ่มอ่ะ
หนุ่ม
หอมหนุ่มหอมหนุ่ม
ใช้หน่อย
ใช่หน่อย
เออ
มา
อันนั้นก็ได้นะ
อะไร
เอาให้เกียงส่งซี่ก็สัก2 วิก่อน
อันนี้ไม่ใช่กล้องอันนี้ไม่ใช่
อ๋อในกล้อง
อยู่ที่ผมนั่นแหละเออที่นี่
เอากองตังเหลืองมันจะเนี่ย
เอาเหรอ
เอากอง
มันถือเอาดีกว่าไหม
เออมันถือเอายับจะไหนก้างอะไรน่ะมันมีหมด
ไปส่งไปที่ไหนนะเนาะ
เออให้เป็นจ้างเงียบจ้างเงียบจะไหนอ่ะ
มา
มาเลยเอาเลย
ได้2 4 5 1 2 4 5ก็ละ
มันจะจ้างเงียบอ่ะเข้าครึ่งกลางครึ่งกลาง
ประมาณนี้
เออเออเป็นเกย์จะไหนอ่ะมาทีนี้ก็นึง
ปีกันนะ
เออ
กำไทยในบนห้องหมักยังเนี่ยปีหูวะหมักนิ่มหมู
ห
หมักวา
หมักถึงหมักวาวะ
เอาเหรอแล้วภาษาไทยมีเหรอ
บอกว่าให้เป็นเด่นว่าเด่นเนาะ
ไม่มีกี่เนาะเมืองไทยน่าจะไม่มีอ่ะ
น่าจะมีเชียงใหม่
วัน
น้องใหม่จ้าน้องใหม่
เจ้าอ่ะเจ้าเจ้าลงเขาฉับจมูก
แรกจะอู้ได้ไทยบันฉากไม่อู้ได้ไทยบัน
โอเค
one two
ฮัลโหลเป็นบันนึงฮะเฮ็ดจะเนี่ย
ฮัลโหลสองอัน
อันนี้ยังใส่แว่นนะ
ขนาดไม่เคยทำเลย
ใช่ขนาดไม่เคยทำนะเนี่ย น้องใหม่น้องใหม่ ขึ้นกลางขึ้นกลาง
คัตเตอร์ขึ้นอะไรตั้งขึ้นเนอะ
ขึ้นกลาง
ไม่คุยอ่ะ
สาม
เอาได้อันนี้เจอขึ้นรู้ ขึ้นอะไรตั้งขึ้น
สองเด้งอ่ะ
สองเด้ง
สองเด้ง
ใจเหรอ
ชนะแล้วนะ
อย่าเออ
เอาเลยเอาเลยครับอีก
เขาอ่ะเนาะ
ทำไมเนี่ย
มึงเนี่ย
เฮ้ย อันนี้ไม่ใส่แว่นนะเนี่ย
อ้าว ตั้งแว่นข้างนอก
ตั้งเอา ตั้งเอา โอ้ย สุดท้าย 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 ไม่ คำนี้บอกให้ทำแบบนี้
โอ้ ไม่ถูก ไม่โดน ไม่โดน
ไป เขาเป็นสีแดง เขาเป็นสองแดง แดง โคตรเน่า โคตรเน่า โคตรเน่า
เอาขอบเลย จะนะเขาว่า เนี่ยก็เอาตัวหน้าอีก เนี่ยก็ตั้งหลัง
จ่องนี่
โห တီဖက်မှာလေ တီဖက်မှာလေ ဗမာစကားနဲ့ ပြောတော့မယ် ကျမလေ နေကလား။ တီဖက်မှာလေ အရမ်းလှတယ်လေ ပီဟွမ်ဟောဖက်မှာ ပီခမီနဲ့ တီဖက်နဲ့ လာနေနဲ့ ဗမာစကားလည်း ထွက်လာကုန်ပြီနော်။
မၢၵ်ႇၼႆႉ
เลย ฮอดเลย
น้องแป้งมา
เหมือนว่ากันอีซอสน้ำ
เอามา อะไรอะ ในพี่มินเอาอันนึงเลย น้องแป้งเอาอันนึง อะไร
อ๋อ อะไรอยู่ อะไร
เอาหน้าอะไรวะ เอาหน้าจำๆ นะ เอาหน้าจำๆ มากิน แบบจะไหนเนี่ย
เออ น่าจะถ่าย
เอา ยังไม่ถ่ายเอา
เมื่อกี้นี่อะไรไงอ่ะ หันก็แล้ว หันอะไรอ่ะ
หยอกสูงน้อยเหรอ
หันอันนี้เนาะ อันนี้แม่ครับ
นี่ อันนั้นเนี่ย กล้องนั่นน่ะ
ขึ้นนั่งในหลอดไปอยู่ตั้งเหนือเนี่ย
จะนะ กล้องอันนี้ที่ถ่ายอ่ะ
อันนั้นนะ นั่น เออ
หอมหนุ่ม หอมหนุ่ม
จะนะ เดี๋ยวเอาหามุมบังมันเนี่ยวะ
มุมตั้งหลังของ มุมตั้งนี้ของด้วยนะเนาะ
อันเนี้ยสวยมากๆ เลย
เจ๊แสะ
เนาะ
ถ่ายให้ แป้งมานั่งตรงนี้
เอาเหรอ เมื่อกี้
ไม่ เราต้องชิม
เอาเหรอ เปล่าอ่ะ
ถ่าย ลองเพิ่น
เรื่องว่าสารบือบือ
เฮ้ย ภาษาบือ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 
เฮ้ย เรายิ้มอะไรวะเนี่ย
พี่ก็ยิ้ม
เฮ้ย ภาษาบือบือบือ เมียวอ่ะ 1 นาทีก็มีลงเฮิรนไว้น่ะ